จากนั้นเราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่าจะมีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง และช่องไหนจะทำการถ่ายทอดสด ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 ครับ หรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของทวีปยุโรป ซึ่งก็เป็นเกมในรอบคัดเลือกครับ คืนนี้ก็จะมีลงเตะกันทั้งหมด 12 คู่ จะมีคู่ไหนลงเตะบ้างเรามาไล่เรียงกันไปเลยครับ เริ่มที่ช่วงเวลา 23 นาฬิกาครับจะลงเตะพร้อมกัน 3 คู่ คู่แรกครับยูเครนจะเปิดบ้านพบกับมอลตา ฟินแลนด์ครับจะพบกับซานมาริโน อาร์เมเนียจะพบกับลัตเวีย และอีก 9 คู่ที่เหลือครับจะลงคิกออฟพร้อมกันในเวลา 01:45 นาทีเริ่มที่อังกฤษครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาซิโดเนีย ฝรั่งเศสจะเปิดบ้านพบกับกรีซ สวิตเซอร์แลนด์จะพบกับโรมาเนีย สโลเวเนียครับจะพบกับเดนมาร์ก ตุรกีจะพบกับเวลส์ ไอร์แลนด์ครับจะพบกับยิบรอลตาร์ ไอร์แลนด์เหนือจะพบกับคาซัคสถาน อิสราเอลจะพบกับแอนดอร์รา และเบลารุสครับจะพบกับโคโซโว ค่ำคืนนี้เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับ ซึ่งเป็นแมตช์ฟีฟ่าเดย์วันนี้ก็จะลงเตะกันทั้งหมด 5 คู่ครับ เริ่มที่เวลา 18 นาฬิกาทีมชาติฟิลิปปินส์จะพบกับทีมชาติไต้หวัน เวลา 19 นาฬิกาครับทีมชาติฮ่องกงจะพบกับทีมชาติไทย คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง AIS Play อีกคู่ในเวลาเดียวกันครับจาเมกาจะพบกับจอร์แดน ต่อกันที่เวลา 19นาฬิกา30 นาทีอินโดนีเซียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมแชมป์โลกอย่างอาร์เจนตินา และคู่ดึกปิดท้ายครับเวลา 23 นาฬิกานิวซีแลนด์จะพบกับกาตาร์
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ